สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนหน่วยอาเซียนสองนะคะ ก่อนจะเรียนคุณครูมีเพลงอาเซียนมาให้เด็กๆฟังค่ะ มา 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 มารู้จักเราชาวอาเซียน ไทย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อินโด มาเล อีกทั้งกัมพูชา พม่า เวียดนาม ลาว บรูไน อ่า อาเซียนนะคะ จะมีสิบประเทศด้วยกันนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องประเทศลาวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ลาว หรืออีกชื่อหนึ่งอย่างเป็นทางการคือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมืองหลวงของลาว คือ เวียงจันทน์ เป็นเมืองที่สำคัญและใหญ่ที่สุดของประเทศ ตั้งอยู่ตอนกลางของประเทศลาว ใกล้กับจังหวัดหนองคายของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในเมืองหลวงอาเซียนในปัจจุบัน โดยเวียงจันทน์มีพรมแดนติดกับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยด้วย และนี่ก็คือชุดประจำชาติของประเทศลาวนะคะ ผู้หญิงลาวก็จะนุ่งผ้าซิ่นและใส่เสื้อแขนยาวทรงกระบอก สำหรับผู้ชายมักแต่งกายแบบสากลหรือนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อชั้นนอกกระดุมเจ็ดเม็ด คล้ายเสื้อพระราชทานของไทย ดอกไม้ประจำชาติอาเซียนของลาวก็คือ ดอกลีลาวดี ดอกลีลาวดีมีชื่อในภาษาลาวว่า ดอกจำปาลาว หรือที่คนไทยโบราณนิยมเรียกว่า ดอกลั่นทม ซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นดอกลีลาวดี ภายหลัง เพื่อความเป็นสิริมงคล ดอกลีลาวดีนั้นเป็นดอกไม้ที่มีหลากหลายสีสัน ทั้งสีขาว สีส้ม สีแดง สีชมพู และสีเหลืองเป็นต้น
และคำทักทายของประเทศลาวก็คือ สบายดี เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ สบายดี ค่ะ สำหรับวันนี้การเรียนเรื่องประเทศลาวก็จบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การบ้านวันนี้ หนังสือ เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเล่มหนึ่ง หน้า สามสิบ ค่ะ ฝึกคัดเลข ลากเส้นตามรอยประ และเรียนรู้ธงประจำชาติอาเซียน